อ่านหนังสือเยอะแต่ไม่เข้าสมอง ร่างกายกำลังฟ้องว่าขาดวิตามิน B จริงหรือไม่ การขาดวิตามิน B ในวัยเรียนที่อ่านหนังสือเยอะและเรียนหนักสามารถส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจได้ดังนี้ 1. ส่งผลให้เหนื่อยล้าและอ่อนเพลีย เพราะการขาดวิตามิน B1 B6 และ B12 ทำให้ร่างกายไม่สามารถเผาผลาญอาหารให้เป็นพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้รู้สึกเหนื่อยล้าและอ่อนเพลียตลอดเวลา 2. ส่งผลต่อความเครียดและวิตกกังวล เพราะวิตามิน B6 มีส่วนในการสังเคราะห์สารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์ เช่น เซโรโทนิน และโดพามีน การขาดวิตามิน B6 จึงส่งผลให้มีอาการเครียด วิตกกังวล และซึมเศร้าได้ 3. ส่งผลต่อการนอนหลับ เพราะการขาดวิตามิน B12 จะทำให้นอนไม่หลับ ทำให้ร่างกายไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ 4. ส่งผลต่อความจำและการเรียนรู้ เพราะการขาดวิตามิน B1 และ B12 จะทำให้การทำงานของสมองเสื่อมถอย จนทำให้เกิดปัญหาเรื่องการจดจำและการเรียนรู้ 5. ส่งผลต่อระบบประสาท เพราะวิตามิน B12 มีส่วนสำคัญในการสร้างไมอีลิน การขาดวิตามิน B12 อาจทำให้เกิดอาการชาตามปลายมือ ปลายเท้า ปัญหาในการเดิน และความรู้สึกชาต่างๆ การรักษาสมดุลในการรับประทานอาหาร และการดูแลสุขภาพจิตใจ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับวัยเรียนที่เรียนหนัก การใส่ใจในการได้รับวิตามิน B ที่เพียงพอ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพ ที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาท ช่วยเสริมสร้างพลังงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ได้ เราสามารถหาทานอาหารที่มีวิตามิน B ได้จากตับถั่ว ผักใบเขียว และผลไม้ต่างๆ แต่เราต้องทานอาหารอย่างหลากหลายในปริมาณที่เยอะมาก ถึงจะได้รับวิตามิน B ที่ครบถ้วนและเพียงพอในแต่ละวัน หากใครไม่สามารถได้รับวิตามิน B ที่เพียงพอจากอาหาร ควรพิจารณาการทานวิตามิน B จากอาหารเสริมง่ายกว่าค่ะ แอมขอแนะนำ Life วิตามิน B Complex กระปุกนี้ ที่มีวิตามิน B ครบ 8 ชนิดในแคปซูลเดียว รับประทาน 2 แคปซูลหลังอาหารเช้า เย็นง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ พิกัดตะกร้าด้านล่างนี้เลยค่ะ